หลังจากที่เราเล่นได้ถึงหลักพันเนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะทำได้อีกอะไรเงี้ย แม่งก็เลยถลำแล้วตรงนี้ถลำลึกเลยพอเล่นไปเสียเราแก้ตัวเองได้ แต่อย่าไปแก้ตัวเองด้วยการกลับไปเล่นพนันอีกรอบหนึ่งครับ มันเป็นทางที่ทำให้เราจมไปยิ่งกว่าเดิม มันเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตเราครับก็ให้ความผิดพลาดในอดีตนะฮะมันสอนตัวเราอย่าให้มันมาทำให้เรายิ่งแย่ไปกว่าเดิมครับเราต้องเดินต่อเราต้องก้าวต่อไป สวัสดีครับวันนี้หลังจากที่ผมได้ดูคลิปบาคาร่าของเพื่อนผมไปนะฮะผมก็ได้ไปทดลองเล่นดูครับ ด้วยตัวเองแบบที่ไม่ได้บอกใครด้วยนะฮะก็คือ อยากเล่นเริ่มต้นครั้งแรกเลยใส่ไปสองร้อยครับสองร้อยบาท
อืม
ก็คือได้ได้มาพันกว่าบาท
โอ้
พันกว่าบาท
ก็ได้ จากสองร้อย
จากสองร้อย
เล่นตาเท่าไหร่วะ
เล่นตาละห้าสิบบาท
สองร้อยนะ
ใช่
ห้าสิบบาท
แต่ผมแทงไงเนี่ย ที่มันได้เยอะๆอะที่มันคูณสิบเอ็ดอะ
ได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วออกประมาณสามรอบ
เยัดเท่ โหดจริง
เออคือดวงแม่งมามากเลยแล้วแบบแม่งทำให้เห็นเลยว่าการพนันแม่งทำให้คนโลภพอจากจากได้ไปวันหนึ่งครับผมก็กลับไปเล่นอีกรอบหนึ่งจังหวะที่เข้าไปเล่นอีกรอบหนึ่งเนี่ยเริ่มหัวร้อน
อืมคือได้เยอะแล้วเริ่มหัวร้อน
เฮ้ยเสียดิเหี้ย โดนครั้งแรกจากทุนที่ลงไปสองร้อยผมเล่นได้มาแปดร้อยครับ
เฮ้ย
แล้วแปดร้อยตรงนั้นอะผมไม่ยอมหยุดผมเล่นต่อจังหวะนี้นะฮะคอมเมนต์ด่ากูละคอมเมนต์ด่ากูละตรงนี้ มึงโลภไงเออก็ใช่ฮะความโลภแม่งมาหลังจากที่เราเล่นได้ถึงหลักพันเนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะทำได้อีกอะไรเงี้ย แม่งก็เลยถลำละตรงนี้ถลำลึกเลยพอเล่นไปเสียเสียจนแบบที่เล่นได้มาตอนแรกแม่งเสียหมดเลยอะ มึงโลภไงจนเข้าเนื้อครับจนเข้าเนื้อหมดโดนไปห้าร้อย แม่งนั่งสำนึกกับตัวเองว่า ทำไมกูโง่จังวะทำไมกูโง่จังวะทำไมกูโง่จังวะผมแทงแต่ว่าบาคาร่ามันจะมีแทงที่เป็นคู่ไพ่คู่ ไพ่คู่เนี้ยจะได้ตังค์สิบเอ็ดเท่าจากที่เราแทงไปสมมติเราแทงหนึ่งร้อยเราก็จะได้มาพันหนึ่งซึ่งแม่งเหมาะสำหรับคนที่แม่งโลภมากอย่างผมมากเลยนะฮะ <laughs> ก็คือ แทงไปอ่ะห้าสิบบาทผมก็ได้มาห้าร้อยห้าสิบประมาณ สามสี่ ครั้งอ่ะ
อืม
คือได้เยอะมากเลยเคยเงินมีเครดิตในเว็บนั้นอ่ะ แม่งไปถึง สองพัน
อืม
ก็คือได้เยอะมาก แล้วก็เล่นอย่างเงี้ยเล่นแม่งแนวเดียวเลยนะไม่เคยไม่เคยลงแบบ banker player เลยนะไม่เคยลงที่แม่งได้เท่าเดียว เคยลงแค่เสมอกับคู่อย่างเดียวเลยผมว่าแม่งแล้วแต่ดวงจริงๆนะไปบางห้องแม่งไม่ออกเลยคู่ไม่ออกสักตาเลย
จริง
คือ เสียแบบเสียแบบเหมือนแม่งโกงเราเลยอะความรู้สึกแม่งเหมือนแบบพอกูได้แล้วกูถอนมึงมึงล็อกรหัสกูปะเนี่ยอะไรเงี้ย แม่งรู้สึกอย่างนั้นเลยครับ
ล็อกยูทล็อกยูท
แม่งรู้สึกเหมือนกับว่ายุทธเราไปเล่นห้องไหนแม่งคู่ไม่ออกเลยเออ
เหมือนว่าแบบเราแทงคู่บ่อยๆใช่ไหม
ใช่แล้วเราได้ได้บ่อยไงช่วงแรกคือ
อ่า
อ่ะสมมติแทงห้าได้สามอะ
อ่า
แทงห้าครั้งออกสามแล้วผมถอนเลยไง ช่วงนั้นอะ
อ๋อ
ใช่ไม่เหมือนกับว่าผมไปถอนเงินบ่อยเกิน ถอนแล้วถอนหลายเท่าจากที่เบิกเข้าไปไง
อ่า
เออแต่ว่าผมเอาเงินที่ถอนกลับไปเล่นอยู่ดีแม่งโง่มากเลยตัวนี้
ได้ใช้บ้างเงินที่ถอนมา
ไม่ได้ใช้เลยฮะมันข้ามวันวันเดียวเอง ห่างแค่เพียงเอื้อมมือวันเดียวฮะเงินผมหมดเลยอะ สุดยอดไปเลยฮะการพนัน
น่าสงสาร
กับความโลภนี่มันอันตรายจริงๆสำหรับคนที่ยังเล่นอยู่นะครับและคุณคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยผมแม่งเล่นได้แล้วร้อยสองร้อยอ่ะ ถ้าคุณคิดว่าแม่ง ได้อย่างนั้นทุกวันอ่ะโอเคนะถ้าคุณยังไม่ถลำลึก แต่ถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆอ่ะจนวันที่คุณเงินไม่เหลือแล้วเงินไม่เหลือแต่คุณยังคิดได้อยู่แล้วคุณเลิกได้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับแล้วก็ฝากถึงคนที่เล่นแล้วคุณยังได้อยู่ผมแนะนำให้เลิกเลยดีกว่านะฮะหรืออยากลองไปให้สุดทางเลยฮะไปให้สุดเราเกิดมาทั้งทีใช่ป่ะชีวิตเราต้องไปให้สุดไปจบตรงที่ว่าเงินในบัญชีเหลือศูนย์นะ
เอาจริงถ้าแบบว่าถ้าเล่นแล้วยังได้ต่ออยู่อ่ะก็คือจะเล่นต่อไปอีก
ก็เล่นต่อ
เออแต่ดีที่ที่เสียก็เลยเลิกถูกป่ะ
ก็เลยหยุดเออก็ดีแล้วผมยังคิดได้นะครับยังคิดได้ว่าแม่งแม่งเสียตังค์
เออ อืม
แล้วผมก็ไม่คิดจะไปสู้กับมันแล้วด้วยนะฮะก็ฝากถึงทุกคนนะครับที่ยังเลิกไม่ได้นะฮะที่ทักมาในช่องแฟนเพจเราด้วยนะก็สู้ๆนะครับสำหรับคนที่เป็นหนี้ไปแล้วนะครับเราแก้ตัวเองได้
ใช่
แต่อย่าไปแก้ตัวเองด้วยการกลับไปเล่นพนันอีกรอบหนึ่งครับ เราแก้ตัวเองได้ แต่อย่าไปแก้ตัวเองด้วยการกลับไปเล่นพนันอีกรอบหนึ่งครับ มันเป็นทางที่ทำให้เราจมไปยิ่งกว่าเดิม มันเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตเราครับก็ให้ความผิดพลาดในอดีตนะฮะมันสอนตัวเราอย่าให้มันมาทำให้เรายิ่งแย่ไปกว่าเดิมครับเราต้องเดินต่อเราต้องก้าวต่อไปครับชีวิตมันยังมีพรุ่งนี้เสมอครับพี่ตูนได้กล่าวเอาไว้นะ ก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีปัญหานะครับทุกคนนะครับยินดีรับคำปรึกษานะครับอย่าลืมทักมาหาพวกเราได้ครับถ้าคุณเครียดนะฮะทักมาทางแฟนเพจ Facebook ครับด้านล่างได้เลยฮะ C A M BKK สำหรับวันนี้นะครับก็ ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะถูกใจมากก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการพนันนะครับเอาใจช่วยทุกคนนะฮะสู้ๆครับผมอยากให้เลิกได้กันทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเราอยากให้ทุกคนเลิกเล่นการพนันนะฮะ แล้วก็อยากให้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตเรา